มีมุมมองจากธนาคารโลกต่อเศรษฐกิจของไทยนะครับและโอกาสของไทยในการเจรจาภาษีกับสหรัฐอเมริกานะครับ ย้อนกลับไปครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารโลกเคยประมาณการ GDP ของไทยเอาไว้นะครับที่ปีนี้จะอยู่ที่ขยายตัว 2.9% และปีหน้า 2.7% นะครับ แต่ผ่านมา 5 เดือนครับธนาคารโลกเขาปรับลด GDP ไทยปีนี้ครับเหลือแค่ 1.8 และปีหน้าแค่ 1.7 เพราะว่าแม้การส่งออกจะขยายตัวได้ดีมีการเร่งสั่งซื้อเพื่อเลี่ยงภาษีสหรัฐแต่มันสวนทางกับอีกหลายปัจจัยทางเศรษฐกิจที่เร่งตัวไม่ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวจากจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงการบริโภคในประเทศจากปัญหาหนี้สินเช่นเดียวกับการลงทุนภาคเอกชนและภาคการผลิต ส่วนการเจรจาภาษีก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้สหรัฐปิดการเจรจากับเวียดนามสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็สรุปภาษีตอบโต้ 20% และภาษีสินค้าที่ใช้เวียดนามเป็นทางผ่าน 40% คืนนี้ไทยจะคุยกับผู้แทนการค้าสหรัฐนะครับ การเจรจาให้ได้ตัวเลขที่ดีกว่านี้ถือว่ามีความสำคัญมาก สงครามการค้าบวกกับสถานการณ์การเมืองในประเทศนั้นเป็น2ปัจจัยชี้ขาดในมุมของธนาคารโลกนะครับว่าเศรษฐกิจไทยจะไปต่ออย่างไร ถ้าจบสวย GDP ปีนี้อาจจะแตะ 2.2% ก็ได้ครับ
อันนั้นถ้าเกิดมองเป็นบวกเนี่ย ซึ่ง เราเห็นว่าความเป็นไปได้ก็มากขึ้น เราก็เลยทำ upside scenario ถ้าเกิดมีการเจรจา มีความคืบหน้าระหว่างเศรษฐกิจใหญ่ๆเนี่ย การลงทุนก็จะกลับมา ซึ่งตอนนี้การลงทุนเนี่ย เราให้ใน baseline ติดลบ ถ้าเกิดกลับมาเป็นบวก GDP จะโต 2.2% ครับ
1.8 ตัวเนี้ยค่ะ เราให้ tariff อยู่ที่เท่าไหร่คะประมาณ
อันนี้ให้ assumption ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ
10 กว่า
tariff ครับ
ถึง 18นะคะ
ไม่ถึงครับอยู่ใน
ไม่
range ต่ำของ 10 กว่าครับไม่แน่นอนเรื่องทางการเมือง ซึ่งเราก็เคยเห็นในอดีตช่วง2 ปีที่แล้วเนี่ยก็อาจจะกระทบเรื่อง งบประมาณ แล้วก็โครงการที่ยังไม่ได้เริ่ม